สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า เนาะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันเนาะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ หนึ่ง กับ สี่ สาม กับ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า หรือเพื่อนๆจะรูดเอาก็ได้เด้อ จับคู่กันหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สามสามสี่หกสี่สี่หกเนาะ หนึ่งสี่สองสามหกศูนย์สองสี่สามหนึ่งสามสี่สาม หนึ่งสามหกสองสี่หก สามตัวนี้เพื่อนๆจะซื้อตามหรือไม่ตามก็ไม่เป็นไรเด้อเราเขียนลงให้เตะตาเฉยๆเนาะ เมื่อวันพุธ วี ไอ พี มาเข้าสามตัวตรงลาวพัฒนาเฉยเลย อย่าลืมลาวพัฒนาลาวเฉพาะกิจลาว วี ไอ พี เด้อสามแนวทางนี้มันมาในเลข มันจะสลับกันออกนะ สามัคคีกับสามัคคีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ เฮงเฮงปังปังทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลาวพัฒนาน่าจะเข้ากับเฉพาะกิจเด้อวันนี้ แต่ว่าสามแนวทางอย่าลืม พัฒนาเฉพาะกิจ วี ไอ พี นะคะ เราก็คำนวณมาตรงนี้แหละแต่เวลาเขาออกเขาออกเขาออกสลับ